สำหรับสบู่แล้วก็สเปรย์ที่มีน้ำหอมส่วนผสมนะครับ ช่วงนี้นะครับจะไม่สามารถสั่งผ่านทางแอป TikTok ได้นะครับ เพียงชั่วคราวนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับไปทำการสั่งนะครับ สบู่แล้วก็สเปรย์ที่มีน้ำหอมส่วนผสมนะครับ ผ่านทางแอปน้ำเงินแทนนะครับ สำหรับวิธีการนะครับก็เข้าไปที่แอปน้ำเงินนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาพิมพ์ตรงว่าค้นหาตรงนี้นะครับ ว่าสเปรย์น้ำกายรีเฟรชครับ หลังจากพิมพ์ค้นหาแล้วนะครับ ก็จะเจอสเปรย์น้ำกายกลุ่มของสเปรย์น้ำกายรีเฟรชขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือกสักหนึ่งรายการนะครับ เลือกไปเลยครับ เมื่อเลือกขึ้นมานะครับ สไลด์ลงไปด้านล่างนะครับ แล้วค้นหาชื่อที่เป็นของร้านค้านะครับอ่า เดี๋ยวดูนะ พอเลื่อนลงไปครับ ผ่านลงไปนี่ครับ เห็นไหมจะเป็นชื่อร้านค้าครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ รอสักครู่ครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆมาตรงข้างล่างนะครับ ที่เขียนว่าสินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ คราวนี้ก็จะเจอสินค้าทั้งหมดนะครับที่บริษัทรีเฟรชมีวางจำหน่ายครับ เพื่อนๆก็สามารถถ้าหากต้องการสบู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกสบู่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการสเปรย์ที่มีน้ำหอมเป็นส่วนผสม เพื่อนๆก็เลือกเลือกสเปรย์ที่มีน้ำหอมเป็นส่วนผสมครับ นี่เลยนะครับ ก็กดเข้าไปครับ อ่าสมมุติผมกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ มันก็จะมีตัวเลือกสินค้าครับ ให้เราเลือกครับ สีเลือกกลิ่นนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ หลังจากเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการสั่งซื้อได้ครับ หากใครนะครับที่สั่งผ่านแอปน้ำเงินไม่เป็นนะครับ สามารถแอดมาที่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถเก็บปลายทางได้ทุกออเดอร์ครับ